สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่อง ตัด ท่อเลื่อยวงเดือนนะครับ รุ่น เอ็ม ซี สี่สองห้า CNC นะครับ ตัวนี้อ่าเป็นรุ่นตัดออโต้นะครับ พร้อมระบบส่งท่อนะฮะ ส่งท่อได้โดยที่ไม่ต้องต่อพ่วงนะครับ ได้เมตรหกสิบนะครับ เป็นระบบ servo motor มิตซูบิชิทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้อ่าสามารถตัดท่อ กลมได้โตสุดประมาณหนึ่งร้อยมิลนะครับ ความหนาก็อยู่ประมาณแปดมิลนะครับ แล้วก็สามารถตัดท่อเหลี่ยม ท่อสี่เหลี่ยม ท่อฉากได้หมดนะฮะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็สามารถตัดท่อ ตันได้ด้วย แต่ว่าท่อตันก็ ขนาดจะลดหลั่นลงมานะฮะ อย่างท่อกลมเนี่ยจะถ้าเป็นท่อตันนี่ก็จะตัดได้โตสุดไม่เกินห้าสิบมิลนะครับ ความเร็วก็จะต้องช้าลงนะฮะ เพราะว่าเครื่องนี้ออกแบบมาให้ตัดท่อที่เป็นท่อลักษณะท่อกลวงนะครับผม ตัวนี้อ่า อ่าตัวใบเลื่อยเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยมิลนะฮะ diameter ของมันนะครับ เป็นระบบจับแข็งสาม สาม สามทางเลยนะฮะ จับแล้วส่งครับ แล้วก็ด้านหน้า ก็จะมีตัวรองรับ เศษที่ตัดนะครับนะ ตัวรองรับเศษที่ตัดนะให้ตกลงมาตรงนี้นะครับ พร้อมระบบปั๊มหล่อเย็นนะฮะ แล้วก็ ฝาครอบเครื่องนะครับ ฝาครอบเครื่องนี่กันการกระเด็นนะฮะ ตัวนี้นะครับ ทำงานด้วยอ่าเป็น linear scale เอ่อ linear นะกับ ball screw นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัว ตัวส่งนะครับ ลูกกลิ้งตัวส่งท่อไปนะ ตัวนี้น้ำหนักเครื่องอยู่ประมาณตันหกนะครับ หน้าจอก็จะเป็น พี แอล ซี อย่างนี้นะฮะ ทำงานได้ทั้งระบบ manual auto นะฮะ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะ เดี๋ยวให้ทางช่างลองมา ทำการบังคับเครื่องให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นการบังคับเครื่องแบบ manual ก่อนนะครับ นี่ไอ้นี่บังคับแคมทีละส่วนนะครับผม อันนี้ด้านด้านด้านแรกนะครับ
ไฟเสียทิ้ง
ครับ
แล้วก็ โปรแกรม
อันนี้จะเป็นการตั้งระยะฮะ
เขียน ใช่ครับ ก็ความยาว
ครับ
ใส่ความยาวอยู่ที่สมมติว่าเราจะตัดสองร้อยใส่สองร้อยข้างหลังเป็นจำนวน
อืม ครับ
ครับอันนี้ก็เขียนได้ห้าข้อ
อืม
ระยะต่อไปสองร้อยถ้าเราถ้าเราจะเอาแค่ห้าร้อยตัดใส่ใส่ศูนย์ทิ้งไปตัดข้ามมันก็จะไม่อ่าน
ครับ
แล้วตัด auto
เสร็จแล้วก็ auto ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเซตต้องแต่ต้อง reset ตรงนี้ก่อน สตาร์ท ครั้งแรกตัดเศษทิ้งก่อน
ครับอันนี้จะเป็นการตัดปลายปลายหัวทิ้งนะฮะเพื่อให้เครื่องรู้ระยะนะครับว่าอ่าจะต้องส่งไปเท่าไหร่ฮะ เครื่องก็จะส่งท่อ ไปตามระยะที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็เครื่องก็จะทำตัดตัดขาดนะ ท่อตัวใหม่ก็จะส่งเข้าไปต่อนะฮะ ก็จะผลักท่อตัวเก่าออกด้านด้านปลายนะฮะด้านปลายตรงนู้นไป ทำงานนะ แถมตัวหน้าก็จะคลายเพื่อจะจับตัวใหม่ดันเข้าไปนะครับ ถ้าตอนนี้เพิ่มหางส่งให้ยาวขึ้นก็จะสามารถรองรับ ท่อหกเมตร หรือมากกว่านั้นได้เลยนะครับ
สามารถตัดได้ตาม
ตัวนี้ก็จะมีระบบน้ำหล่อเย็นด้วยนะครับแต่แต่ตอนนี้เราเทสเครื่องเปล่านะครับเพราะพรุ่งนี้จะทำการเอาไปส่งที่ลูกค้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่สนใจเครื่อง ตัดแบบนี้สามารถติดต่อมาทางบริษัท อาร์ เค แอล ได้นะครับ และนอกจากเครื่องตัวนี้เราจะมีเครื่อง size mini ที่เป็นเครื่องระบบกึ่ง auto นะฮะเป็นตัดขึ้นลงอัตโนมัติ แต่จะเป็นอ่าเลื่อยวงเดือนแท่นเล็กนะครับตัวนั้นก็จะ รองรับความโตได้ประมาณ แปดสิบ มิลนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาทางเราได้นะครับผมมีราคาพิเศษให้สำหรับท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตอ่าลงคลิปไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับผม